สวัสดีครับ พบกับ YouTube ของ Tangkui นะครับ Tangkui is Tangkui นะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องนักเตะคนนี้หน่อย เพราะว่าก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยนะ ในการกลับมาเยือนแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้รับการต้อนรับ แบบที่เรียกว่าอบอุ่นจริงๆนะครับ แล้วก็ยังสมหวังซะด้วยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถทำประตูได้ที่ตัวเองต้องการ จริงๆแล้วเนี่ย ในเกมเลเจนด์นะครับที่ Liverpool พบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่าไฮไลท์ของงานเนี่ยก็อาจจะไปอยู่ที่สเวนโกรัน เอริกสันนะครับ แล้วก็นักเตะหลายๆคนที่กลับคืนสู่เหย้านะฮะ แต่ว่าตอเรสเป็นหนึ่งในคนที่แฟนบอลเฝ้ารอ จริงๆแล้ว ตอเรสกับ Liverpool เนี่ย นับตั้งแต่ที่เขาย้ายออกไปจากสโมสรนะครับเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เดือนมกราคมเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็เรียกว่า แทบจะไม่ได้ว่ากลับมาเตะที่แอนฟิลด์เลยนะมีเกม All Star เมื่อปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นสภาพเขายังถือว่าดีอยู่นะนะครับเป็นนักฟุตบอลอยู่ ย้ายกลับไปเล่นกับแอตเลติโกมาดริดละนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่เป็นการสวมชุด Liverpool นะครับการกลับมาเล่นให้ Liverpool อย่าง เรียกว่าเป็นทางการจริงๆเนี่ยก็คือเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับเพราะว่า ถ้าจะกลับมาเล่นช่วงระหว่างนั้นหลังจากที่ย้ายไปแล้วก็เป็นในฐานะคู่ต่อสู้นะครับ มาเล่นในเกม All Star ก็เป็นเหมือนฟุตบอล Charity Match นี่แหละครับแล้วก็มี แอล เอฟ ซี Foundation เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยก็เป็น ฟุตบอล ที่เรียกว่าคล้ายๆกับว่าบอลรวมเพื่อนนะครับของเจอราร์ดกับคาราเกอร์เชิญเพื่อนเก่าๆมาร่วมเตะฟุตบอลการกุศลกันนะครับเป็นการฉลองให้กับสตีเวนเจอราร์ดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น ชุดที่แข่งใส่เนี่ยก็เป็นชุดของเพื่อนเจอราร์ดนะไม่ใช่เสื้อ Liverpool เพราะฉะนั้นเกมเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีเลย อย่างนั้นก็ได้เลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ แฟนบอล Liverpool ได้เห็นตอเรสกลับมาใส่เสื้อ Liverpool อีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าหลายคนก็คงจะ มีความสุขนะนะครับเวลามันผ่านมานานแล้วล่ะในในในความเจ็บปวดครั้งนั้นน่ะนะครับการเวลามันบางทีมันก็ช่วยเยียวยาเราได้นะโอเคแหละบางคนอาจจะบอกว่ายังให้อภัยไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมากๆเลยส่วนใหญ่แล้วก็ ให้อภัยแล้วหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นต้องให้อภัยเลยคือมันเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าแล้วแต่คนส่วนผมเองผมผมเข้าใจใน ในทุกๆอย่างแหละเข้าใจสโมสรด้วยเข้าใจตอเรสด้วยเราต้องนึกย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยโอเคแหละตอเรสก็ยังมีสัญญากับสโมสรแต่ว่า เขาก็รู้สึกเหมือน สโมสรผิดสัญญาเขาเหมือนกันถ้ามองแบบนี้ก็คือเขาย้ายมาในยุคของราฟาเบนิเตสนะครับสองพันเจ็ดนะครับ เพื่อที่จะมาประสบความสำเร็จที่มากขึ้นนะฮะ ลิเวอร์พูลตอนนั้นก็เข้าได้แชมป์ยุโรปปี สองพันห้า เข้าชิงเจ้ายุโรปอีกครั้งปี สองพันเจ็ด เป็นรองแชมป์เพราะนั้นตอเรสที่อยู่กับแอตเลติโกมาดริดเรียกว่าอยู่ ใต้ใบบุญของเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนามาตลอดเนี่ยแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะตำนานของแอตเลติโกมาดริดเป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุ สิบเก้า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสโมสรไม่อยากจะขายแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็อยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับมีนักเตะสเปนหลายคนมีโค้ชชาวสเปนอย่างลาฟาเบนิเตสทุกอย่างมันดูดีแต่ว่าลองนึกภาพดูนะครับเขามาเขาทุ่มเทให้กับลิเวอร์พูลอย่างมากสร้างปรากฏการณ์สร้าง Impact ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับเรียกว่าได้ชิงรางวัลยอดเยี่ยมทุกสถาบันเลยตั้งแต่ปีปีแรกเลย แต่พอเวลาผ่านไปผ่านไป ทิศทางมันกลับแย่ลงนะฮะสโมสรมีปัญหาในเรื่อง การเทคโอเวอร์วุ่นวายนะเจ้าของสโมสรทอมฮิกจิจอร์จจิลเลต ลาฟานะครับ ย้ายออกอยู่ไม่ได้นะครับเสียชาบิลอนโซก่อนหน้านั้นนะครับฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ เสียลาฟาเสียมาสเคลาโนทิศทางมันมีแต่ดิ่งลงดิ่งลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในความเป็นตอเรสโอเคแหละก็เข้าใจดีว่าคุณก็ควรจะต้องรักสโมสรแต่ว่า ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งเนี่ยจากจุดเริ่มต้นที่เขาอยู่กับทีมแล้วก็ยืนยันมาตลอดว่าตอนที่มีข่าวกับเชลซีหนักๆเขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสโมสรเนี่ยช่วงนั้นมันก็ ค่อนข้างจะ โอ้ใช้คำว่าแบบ เละเทะพอสมควรนะนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ไม่ได้แชมป์ในปี สองพันเก้า ที่แย่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นเนี่ยฤดูกาลนั้น ตอเรสก็เริ่มที่จะมีปัญหาบาดเจ็บบ้างแล้วแต่ว่าเขาก็เรียกว่าเร่งเค้นฟอร์มในช่วงท้ายฤดูกาลเกือบทำได้นะครับสกอร์ สี่หนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เกิดขึ้นในฤดูกาลนั้นแหละเดือนมีนาคม ทีนี้ หลังจากปี สองพันเก้า เนี่ย เหมือนกับลิเวอร์พูลก็เริ่มที่จะตกต่ำแล้วนะครับเสียชาบีอลอนโซมีการทะเลาะกันนะลาฟาเบเนเตสตามไปในอีกฤดูกาลให้หลังมาสเคลาโนก็ไปอีกเพราะฉะนั้น เอ่อก็เข้าใจในมุมมองของ Fernando Torres แล้วก็ห้าสิบล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลได้จากเชลซีก็ นำไปทำประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะครับขณะที่ตอเรสเขาก็ถือว่าไปก้าวต่อไปสมหวังในสิ่งที่เขาอยากจะได้คือได้ความสำเร็จนะเขาได้แชมป์ยุโรปกับเชลซีได้แชมป์ยูโรปาลีกกับเชลซีได้แชมป์ เอฟ เอ คัพกับเชลซีแม้ว่าโอเคแหละในแง่ของ performance แง่ของผลงานหรือว่า ความมีอิทธิพลต่อเกมเนี่ยเขาจะลดน้อยลงไปช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพนักฟุตบอลของ Fernando Torres เนี่ย ว่ากันว่าอยู่ที่ลิเวอร์พูลนี่แหละจริงๆแล้วถ้าดูจากสถิติต่างๆตัวเลขเอ่อ impact ที่มีต่อเกม ผมคิดว่าใช้คำว่าว่ากันว่าไม่ได้ มันคือของจริงเลยครับ มันคือข้อเท็จจริงโดยแท้เลย เพราะว่าเขาย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่ระหว่างอายุ ยี่สิบสาม ปีถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ในช่วงฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันแปด สองพันเก้า สองพันเก้า สองพันสิบ แล้วก็ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ครึ่งซีซั่นเนี่ย สาม ปีครึ่งที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย นั่นคือช่วงเวลาที่พีคสุดๆในชีวิตของเขาละ ช่วงที่อยู่แอตเลติโกมาดริดเขาก็ทำผลงานได้ดี มีอิทธิพลต่อเกม อ่า เป็นกัปตันทีมเป็นที่ยอมรับ แต่ว่า ก็เหมือนผลไม้ที่มันยังบ่มไม่สุกอ่ะ เพราะว่าเขาก็อยู่กับแอตมาดริดตั้งแต่ยังเป็นเด็กเยาวชนใช่ไหม ขึ้นมาก้าวมาตามลำดับขั้น อายุเขาแบบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ช่วงนี้คือมันก็ยัง เก่งแล้ว แต่ว่า ความสม่ำเสมออาจจะยังไม่ไม่เต็มที่ แล้วก็อีกอย่างก็คือ อ่า ลีก ที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลเนี่ย ในเวลานั้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถือว่าครองยุโรปอยู่นะครับ ช่วง ปลายทศวรรษ สองพันสิบ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ครึ่งซีซั่นหลังครึ่งหลังของทศวรรษ สองพันสิบ เป็นต้นไปอ่ะ สองพันห้า สองพันหก เป็นต้นไปเนี่ย ทีมจากอังกฤษเนี่ยโชว์ฟอร์มทำผลงานได้ดีมากๆ มาตรฐานสูงมากๆในเวทียุโรปนะครับ ชิงกันเองก็มีเข้ารอบรอง สาม ทีมก็มีนะครับ แห่กันเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย นี่คือเวทีใหญ่เลยนะ แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าพีคสุดๆ พีคที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว ได้แชมป์ยูโรกับสเปนยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศ สองพันแปด ก็ในชุดตอนที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูล ได้แชมป์โลกปี สองพันสิบ ก็ตอนที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูล เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรให้สงสัยนะ ทีนี้เรามา ทบทวนความทรงจำที่มีกับตอเรสสักหน่อยแล้วกันนะครับ ผมว่าคอนเทนต์นี้ก็น่าจะถูกใจแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนนะที่ ที่ยังรักตอเรสอยู่ ผมว่าตอเรสเป็นที่รักตรงที่ผลงานของเขา เขาดูเหมือนเป็นคนที่พูดน้อย เขาไม่ใช่นักเตะจอมโว ไม่ใช่โวย ไม่ใช่จอมโวยวาย ไม่ใช่แบบพูดคุยคุยเขื่องอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ เขาใช้ฝีเท้าแทนคำตอบนะครับ ก็บุคลิกของนักฟุตบอลแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะนะ ตอเรสเขาดูเงียบๆนะครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีปากมีเสียงอะไรมาก มีโวยบ้าง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า เวลาเขายิงประตูเนี่ยมันตื่นตาตื่นใจนะ เขาสร้างความตื่นตาตื่นใจพูดได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ตั้งแต่ย้ายมาได้เลยแหละ เพราะว่า พอจะพูดแบบนี้ได้เลย เพราะว่า สไตล์การเล่นของเขาอะความเร็วของเขา เขาคล่อง เขาเร็ว แล้วก็การเปลี่ยนจังหวะเร็วมาก เปลี่ยนทิศทางเร็ว คู่ต่อสู้เข้าพรวดมาแล้วเขาแตะไปอีกทางนึง แล้วสปรินต์ไม่เอา นะครับ หรือว่าวินาทีในการจบสกอร์เสี้ยววินาทีในการตัดสินใจเนี่ย ตอเรสเป็นคนที่ยิงประตูได้คมสุดๆ ผมคิดว่าหลายคนที่ทันตอเรสในยุคนั้นน่ะ คงเข้าใจภาพแบบนี้ดี ได้บอลอยู่กรอบเขตโทษเนี่ยจะซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ จังหวะที่แบบเขา เกี่ยวบอลฟึบเข้ามาในเขตโทษแล้วตวัดยิงอ่ะ โอ้โห มันสุดยอด หรือว่ามีลูกที่ยิงแบล็กเบิร์นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกที่เขาพักอก อยู่บริเวณกรอบเขตโทษฝั่งขวานะ มุมเขต มุมกรอบเขตโทษอ่ะ พักอกแล้วตวัดวอลเล่ตูมฟุบเข้าไปเลยทะแยงเข้าไปเนี่ยเป็นการทำประตูในลักษณะของ Fernando Torres แล้วมีครั้งแล้วครั้งเล่าที่ทำให้แฟนบอลได้ สะใจกับประตูอ่ะมันเป็นประตูที่มันโอ้โหประตูแบบนี้มึงยิงได้ยังไงวะประตูแบบนี้ตอเรสทำได้ยังไงแล้ว character เขาอีก หน้าตาเขาก็แบบเป็นเป็นนักเตะที่หล่ออ่ะตอเรสเป็นนักเตะที่หน้าตาดีอีกคือมันทุกอย่างมันครบมันดูเหมือนเทพบุตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักที่แฟนบอลลิเวอร์พูลมีให้กับตอเรสเนี่ยไม่ใช่ข้อสงสัยเลยเพราะว่า ในฤดูกาลแรกของตอเรสกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย สองพันเจ็ด สองพันแปด ลิเวอร์พูลไม่มีนักเตะที่ยิงประตูในลีกได้ถึงยี่สิบประตูเนี่ยมาตั้งแต่หมดยุคของไมเคิลโอเว่นไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ โอเว่นเนี่ยคือคน ล่าสุดนะเวลานั้นนะที่ อ่าขออภัยไม่ใช่โอเว่นครับฟาวเลอร์ครับก่อนโอเว่นอีกนะฟาวเลอร์ก็ยังยิงไม่ถึงยี่สิบประตู ฟาวเลอร์ปีฤดูกาล เก้าห้าเก้าหก คือนักเตะลิเวอร์พูลคนล่าสุดที่ยิงในพรีเมียร์ลีกได้ถึงยี่สิบประตูในฤดูกาลเดียว โอ้โห เก้าห้าเก้าหกอ่ะนะครับข้ามมาสิบ สิบสองปีอ่ะไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงในลีกได้ถึงยี่สิบประตูเลยแต่ว่าฤดูกาลนั้น ตอเรสทำได้นะครับจริงๆแล้วเรื่องราวของตอเรสเนี่ยสามารถเล่าได้เป็นชั่วโมงเลยนะ เฉพาะข้อมูลตั้งแต่เด็กของเขามาเอาแบบว่าคร่าวๆแล้วกันตอเรสเนี่ยเขาเกิดปีแปดสี่นะครับยี่สิบมีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่นะเขาเล่นให้ลิเวอร์พูลทั้งหมดสามฤดูกาลครึ่งยิงหนึ่งร้อยสี่อ่ายิงแปดสิบเอ็ดประตูในหนึ่งร้อยสี่สิบสองเกมเล่นให้ทีมชาติสเปนสิบเอ็ดปีสองพันสามถึงสองพันสิบสี่ ยิงสามสิบแปดประตูในหนึ่งร้อยสิบเกมเป็นเด็กปั้นของแอตเลติโกมาดริดนะครับ แอตเลติโกมาดริดไปเห็นฟอร์มสมัยที่เขาเล่นอยู่กับทีมลาโยสิบสามทีมแบบเล็กๆทีมแบบระดับเด็กอ่ะสิบเอ็ดขวบประมาณเนี้ยโอ้เห็นฟอร์มยิงกระจุยกระจายเลยห้าสิบกว่าประตูอะไรแบบเนี้ยเขาก็แอตเลติโกมาดริดก็ดึงเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่แล้วก็อยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบตอนนั้นแหละแล้วก็ก้าวขึ้นมา สองพันหนึ่ง ก็ได้เล่นเกมเดบิวต์เกมประเดิมสนามให้กับแอตเลติโกมาดริดตอนนั้นอายุแค่สิบเจ็ดแต่เขาเซ็นสัญญาอาชีพกับแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วนะนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนั้นอายุสิบห้าคือเซ็นอาชีพได้แล้วอาจจะในยุคนั้นนะนะ ทีนี้ออพออยู่กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะอืมอย่างที่บอกครับอายุสิบเก้าก็เป็นกัปตันทีมแล้ว เชลซีเนี่ยสนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเชลซีเริ่มเข้ามาแล้วปีสองพันสามเนี่ยนะครับเชลซีตอนนั้นเนี่ยโรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วยื่นยี่สิบแปดล้านปอนด์นะแต่ว่า ประธานสโมสรเอริเกเซเรโซบอกปัดบอก no way เลยนะครับ เขาเป็นอนาคตของทีมแล้วก็เป็นกัปตันทีมนะปีสองพันหกที่เป็นฟุตบอลโลกเนี่ย หลัง ก่อนเข้าสู่ฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับเชลซีเข้ามาอีกนะคือมีข้อเสนอว่า เชลซีอยากจะได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เชลซีก็ยังไม่ได้นะครับกลายเป็นลิเวอร์พูลที่หลังจบบอลโลก สองพันหก เนี่ย ข่าวกับลิเวอร์พูลเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีข่าวเรียกว่าชัดเจนขึ้นมากขึ้นทุกทีทุกทีจนกระทั่ง แอต แอตเลติโกมาดริดเซ็นสัญญากับ เดโกฟอร์ลันนะครับมาจากบียาเรอัลนะแล้วก็เปิดทางให้กับ Fernando Torres เนี่ยได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับสุดท้ายก็ได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลหกปีนะครับทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วเหมือนกันนะเขาพักร้อนอยู่เขาก็ต้อง ตัดวันพักร้อนเพื่อเดินทางกลับมาเคลียร์ในเรื่องของการย้ายทีมก็ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย เมื่อเข้าสู่ฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับก็ทีนี้ถ้ามาดูเนี่ยในแต่ละฤดูกาลของตอเรสเนี่ยนะครับฤดูกาลแรกฤดูกาลเดบิวต์เลยของลิเวอร์พูล กับตอเรสเนี่ยนะครับเขาลงเล่นประเดิมสนามในเกมที่ไปเยือนแอสตันวิลล่านะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาคมปีสองพันเจ็ดนะครับเกมนั้นก็ชนะ สองหนึ่ง แต่ว่ายังยิงไม่ได้ยิงประตูนะเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรอง ประตูแรกนะครับที่ตอเรสยิงได้นะครับให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยยิงเชลซีครับในเกม ที่เล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วเกมนั้นเป็นเกมเดบิวต์เกมเปิดตัวในแอนฟิลด์ด้วยนะครับเรียกว่าเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลต่อหน้าเดอะคอปในแอนฟิลด์ทำประตูได้เลยแล้วทำประตูทีมที่ สนใจเขามาตลอดหลายปีนะครับแล้วก็เป็นทีมที่สุดท้ายก็จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมจริงๆนะครับ หลังจากนั้นครับยี่สิบห้ากันยายนทำแฮตทริกแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลนะครับก็คือยิงเกมยิงในเกมลีกครับที่เจอกับเรดดิ้งนะฮะ แล้วก็ทั้งสามประตูที่เขายิงในเกมนั้นน่ะยิงในครึ่งหลังทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหนะก็รัวรัวรัวแล้วก็ประตูแรกที่ยิงในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับให้กับลิเวอร์พูลก็คือเกมที่เจอปอร์โต้ชนะ สี่หนึ่ง เกมนั้นเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามแล้วนะครับสองนัดแรกยังยิงไม่ได้มายิงนัดที่สามวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนนะฮะแล้วก็ เดือนกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันแปด ผลงานดียิงสี่ประตูจากสี่เกมก็ได้รับเลือกได้รับเลือกเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นนะครับ แล้วก็พอปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับยิงแฮตทริกในเกมที่ถล่มมิดเดิลสเบอร์ สี่ศูนย์ จากนั้นก็ เตะไปเยือนแล้วก็กลับมาเล่นในลีกครั้งหนึ่งก็ยิงแฮตทริกอีกในเกมที่เจอเวสต์แฮมวันที่ห้ามีนาคมสองพันแปด กลายเป็นนักเตะคนแรกนะครับนับตั้งแต่แจ็คบาลเมอร์ครับปีหนึ่งเก้าสี่หกนู่นเลยอ่ะนะครับที่ยิงแฮตทริกสองเกมติดต่อกันในแอนฟิลด์นะฮะอืมโอ้โหนะนี่คือฤดูกาลแรกนะ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยอะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะจะหลงรักเขาอ่ะเพราะเขามาพร้อมทุกอย่าง หลังหมดยุคฟาวเลอร์ก็อาจจะมีโอเว่นที่แบบยิง ได้อย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่ถึงแบบ คือโอเว่นจริงๆก็เป็นปรากฏการณ์นะเป็นแต่ว่าในระดับเกินยี่สิบประตูในลีกเนี่ยโอ้โห ถัดจากฟาวเลอร์ก็ไม่มีอีกเลยจนกระทั่งตอเรสนี่แหละ แล้วเขายิงเกินยี่สิบประตูของฟาวเลอร์ไป เดี๋ยวดูว่าไปจบที่เท่าไหร่นะครับก็ในประตูที่ทำให้เขาเนี่ยทำทำสถิติเท่ากับฟาวเลอร์ว่ายิงยี่สิบประตูในพรีเมียร์ลีกได้นะครับก็คือเกมที่หม่งเรดดิ้งช่วงปลายเดือนมีนาคมปีสองพันแปดนั่นเพิ่งจะปลายเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นยังเหลือเมษายนเหลือพฤษภาคมให้เขาทำทำสถิติอีกนะแล้วก็ ถ้ารวมในทุกรายการนะครับในเดือนเมษายนเขามียิงอาร์เซนอลในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้าย ประตูรวมตอนนั้นแซงไมเคิลโอเว่นไปแล้วนะครับรวมยี่สิบเก้าประตูนะ ได้เข้าชิง รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ สมาคม นักข่าวกีฬาสมาคมนักฟุตบอลอาชีพนะครับโดยเฉพาะของ พี เอฟ เอ เนี่ยก็สุดท้ายแล้วเขาก็ เป็นพระรองนะคนที่ได้ก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งฤดูกาลนั้นโรนัลโดก็สุดยอดแล้วก็ในในรางวัล พี เอฟ เอ สมาคมนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย ยังได้ชิงใน ในหมวดดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วยนะครับสำหรับ Fernando Torres ซึ่งสุดท้ายเชสฟาเบรกาสของอาร์เซนอลได้ไปนะฮะ เอ่อแล้วก็ในเดือนพฤษภาคม ในเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่แอนฟิลด์เขายิงได้ก็ทำสถิติยิงแปดนัดติดในเกมลีกที่แอนฟิลด์เทียบเท่ากับโรเจอร์ฮันต์อีกนี่ยังเป็นฤดูกาลแรกอยู่นะครับโอ้โห ไม่แปลกเลยอะนะแล้วในนัดปิดฤดูกาลที่เจอสเปอร์สครับเขาก็ยังยิงประตูใส่สเปอร์สได้รวมแล้วเนี่ยยิงในเกมลีกไปยี่สิบสี่นัดอ่ายี่สิบสี่ประตูในซีซั่นแรกนะครับ ทำลายสถิติของรุดฟานนิสเซลรอยในหมวด นักเตะต่างชาติที่ยิงประตูได้มากที่สุด ในการเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกของตัวเองนะรุดฟานนิสเซลรอยเนี่ยทำไว้ยี่สิบสามประตูในซีซั่นแรกที่เขามาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนี่ย สำหรับ Fernando Torres ทำได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกยี่สิบสี่ประตูในลีกนะครับยี่สิบเก้าประตูในทุกรายการนะ เออโหจริงๆต้องเกินด้วยนะครับเพราะว่า สามสิบกว่าประตูนะครับในทุกรายการในซีซั่นนั้นนะฮะ นั่นคือซีซั่นแรกกลายเป็นที่รักอย่างรวดเร็วเพราะฤดูกาลต่อมาครับ สองพันแปด สองพันเก้า นะเขาก็เริ่มต้นได้ลูกลูกยิงลูกการยิงลูกไฟเลยใส่ซันเดอร์แลนด์นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เขาเริ่มที่จะมีปัญหาบาดเจ็บมารบกวนละ hamstring เนี่ย สองสาม รอบนะครับ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยนะแต่ว่าก็ยังมี ประตูแบบสวยๆประตูในแบบของตอเรสให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับพอเขาหายเจ็บคือเขาพักก็ประมาณสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์หรือหายไปสามเกมสี่เกมแล้วกลับมาเล่นต่อนะครับยิงเหมาสองประตูใส่เอเวอร์ตันที่ชนะ สองศูนย์ หรือว่าเกมที่คลาสสิกมากๆคือเกมที่ไปเยือน City of Manchester Stadium ตอนนั้นยังใช้ชื่อนี้นะครับอย่างตอนนี้เป็น Etihad Stadium โดนนำ สองศูนย์ กลับมาชนะ สามสอง เขายิงสองประตูประตูแรกที่เขาทำได้เนี่ย เป็นประตูที่ หนึ่งพัน ของ Liverpool ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย ไปเตะทีมชาติฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก กลับมาก็เจ็บ hamstring อีกนะครับแต่ว่าก็โอเคผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็มีฟีฟีฟ่าเขาประกาศรางวัลในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยเป็นรางวัลย้อนหลังของฤดูกาลที่แล้ว ฟีฟ่า ฟิฟโปร เขาก็ติดทีมยอดเยี่ยมนะฮะเอ่อเริ่มที่จะมาถี่ขึ้นในเรื่องของปัญหาบาดเจ็บนะแต่ว่า Impact ที่เขามีต่อเกมมีต่อทีมเนี่ย ทางหนังสือพิมพ์ The Times นะครับ แค่ปีเศษๆที่อยู่กับทีมนะหนังสือพิมพ์ The Times เนี่ย ใส่ชื่อตอเรสเป็นหนึ่งในห้าสิบนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูล ปีครึ่งเองนะนะครับแต่มันชัดเจนมากผมเชื่อว่าหลายคนยังจำความรู้สึกตรงนี้ได้ว่าเออมันคำว่าสร้าง Impact หรือว่ามีอิทธิพลต่อเกมมีอิทธิพลต่อจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ จากแฮมสตริงก็เริ่มมีการเจ็บข้อเท้านะครับแต่ว่าเขาก็ใช้วิธีฉีดยาฝืนลงสนามนะครับฉีดยาลงสนามแล้วก็ลงไปทำผลงานได้ดีในเกม แชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริด รอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองที่แอนฟิลด์หลายคนก็ยังจำได้ผมมั่นใจเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หลายคนจำลิเวอร์พูลได้ดีมากๆเพราะว่า มันต่อเนื่องกันเลยเกมที่ถล่มเรอัลมาดริด สี่ศูนย์ นะครับเข้ารอบด้วยประตูรวม ห้าศูนย์ เกมนั้นตอเรสก็ทำประตูได้แล้ว อีกสี่วันให้หลังครับ เกมเจอมาดริดเนี่ยสิบมีนาคมนะสี่วันให้หลังสิบสี่มีนาคมสองพันเก้าวันนี้คือวันประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลหลายคนก็แน่แน่มั่นใจว่าจำได้ คิดขึ้นมาไม่ใช่จำแค่เดือนด้วยจำวันได้เลยสิบสี่มีนาคมสองพันเก้าที่เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเกมลีกตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ กำลังแบบมีลุ้นในการแย่ง แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วบุกไปชนะแมนยูไนเต็ดได้สี่ประตูต่อหนึ่งโดนนำไปก่อนนะแล้วก็ ตอเรสเป็นคนยิงตีเสมอลูกที่กระโดดฉกบอลจากเนมันยาวีดิชลากเข้าไปยิงเนี่ยตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง สุดท้ายลิเวอร์พูลมารัวอีกสามประตูนะครับเจอราร์ดยิงจุดโทษ <coughs> ฟาบิโอ ออเรลิโอ แล้วก็อันเดรดอสเซนานะครับจบด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง แล้วท่าดีใจที่เป็น สัญลักษณ์มาจนถึงทุกวันนี้ของตอเรสนะครับ ในชุดสีเทานะแล้วก็วิ่งแล้วชูเลขห้านี่เลขห้านะครับเราคือแชมป์ยุโรปห้าสมัยนะครับนี่คือโอ้โหยิ่งทำให้แฟนบอลนี่ยิ่งรักเลยนะแล้วก็มายิงลูกที่ห้าสิบให้ตัวเองนะครับในเกมเจอ ที่เจอกับสเปอร์สนะเมื่อนัดปิดฤดูกาล ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เท่ากับว่ายิงห้าสิบประตูให้ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้เวลาแปดสิบสี่เกมอันนี้คือรวมทุกรายการนะทีนี้ฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับก็ ได้ได้ Player of the Month อีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายนนะครับนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนหลังจากที่เดือนกันยายนนะยิงห้าประตูนะกันยายน สองพันเก้า แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของฟิฟโปรอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยิงทดเวลานะครับประตูชัยเอาชนะแอสตันวิลล่า ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันเก้า เนี่ยทำให้เขามีสถิติยิงห้าสิบประตูในลีกอันนี้นะเฉพาะในลีกนะครับ ยิงห้าสิบประตูในลีกเร็วที่สุดแล้วนะครับในเวลานั้นนะนะ ในชุด Liverpool นะครับแล้วก็เริ่มมีการเจ็บเข่าเพิ่มขึ้นมาเมษายน เมษายนปี สองพันสิบ เนี่ยเจ็บเข่าประมาณสักช่วงกลางๆเดือนเจ็บเข่าแล้วก็พักทั้งฤดูกาลกลับมาไม่ได้ก็สถิติในฤดูกาลนั้นก็เลยหยุดอยู่แค่ ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบสาม เกมขออภัยครับ ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบสอง เกมในทุกรายการนะฮะ ทีนี้มาฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด คืออย่างที่บอกนะครับ บรรยากาศมันเริ่มหมองหม่นไปเรื่อยๆนะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ ฤดูกาลที่ ที่ ที่เพิ่งพูดพูดถึงไปเนี่ย Liverpool ก็เสียชาบิอลอนโซไปให้เรอัลมาดริดแล้วนะครับลาฟาเริ่ม ถูกวิจารณ์ในเรื่องผลงานแล้วผลงานโดยภาพรวมเริ่มตกไปแล้ว สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยราฟา เป็นฝ่ายไปนะครับเรียบร้อยมาสเคราโน่ก็ไปบาร์เซโลนา Liverpool ก็ตั้งปู่รอยนะครับรอยฮอดสันเข้ามาคุมทีมมีข่าวลือแล้วนะครับว่าตอเรสน่าจะย้ายทีมแต่ว่ารอยฮอดสันก็ยืนยันว่าไม่ได้มีไว้ขายเขายังเป็นนักเตะสำคัญตอเรสก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองนะครับยิง เอาชนะเวสต์บรอมวิชนะครับเป็นประตูแรกของเขาในซีซั่นนั้นเมื่อปลายเดือนสิงหาคม นั่นคือเป็นนั่นคือประตูที่เขายิงในแอนฟิลด์ได้ครบห้าสิบลูกนะครับ แต่ หลังจากนั้นน่ะเดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนยิงไม่ได้เลยเดือนตุลาคมเกือบเกือบจะครบเดือนอยู่แล้วนะครับกว่าจะมายิงได้ถ้าเกิดว่าเขายิงไปได้เนี่ยร่วมๆเจ็ดสัปดาห์เลยนะก็มายิงในวันอ่าวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเลยยิงแบล็กเบิร์นเพราะนั้นเนี่ยมันช่วงนั้นฟอร์มของตอเรสเริ่มตกละสภาพจิตใจเขาเริ่มที่จะมีคำถามต่างๆเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในแอนฟิลด์แล้วนะครับว่ามันตกลงมัน มันใช่อย่างที่คุยกันไว้จริงหรือเปล่า นะครับวันที่เซ็นสัญญา ผมมาด้วยความมุ่งมั่นผมอยากจะเป็นแชมป์กับสโมสรนี้นะครับทุกอย่างดูพร้อมมีโค้ชที่ดีมีนักเตะที่ดีแต่เผลอแป๊บเดียวเวลาหายไปเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่ปีเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ลาฟาคนที่ดึงเข้ามาไม่อยู่แล้วชาบิลอนโซคนที่กองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกไม่อยู่มาสเคราโน่กองกลางตัวรับอีกคนหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกอีกคนเนี่ยก็ ไม่อยู่ เขาอาจจะมีแค่สตีเวนเจอร์ราร์ดที่เล่นแบบรู้ใจกันมากแต่ว่าแค่นั้นมันเพียงพอจริงๆเหรอนะครับเขาเริ่มที่จะฟอร์มตกนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยประตูสุดท้ายของเขากับ Liverpool นะครับก็เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองมกราคมนะครับปีสองพันสิบเอ็ดยิงวูฟแฮมตันนะครับในเกมที่ไปเยือนโมลินิวส์ชนะ สามศูนย์ นั่นคือประตูสุดท้ายของเขาที่ยิงให้ Liverpool ละจนมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับแล้วก็ช่วงท้ายตลาดนะครับตลาดปิดสามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ย ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันนะ สามสี่ วันจากที่มีข่าวลือสี่สิบล้านปอนด์จากเชลซียื่นมา Liverpool ปัด เอ่อมี มีความชุลมุนในช่วงนั้นมากนะครับสุดท้ายแล้ว Liverpool ก็ ต้องขายตอเรสไปให้เชลซีห้าสิบล้านปอนด์นะครับในวันสุดท้ายนะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ นำมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับจริงๆก็ถ้าเล่าแบบละเอียดละเอียดเนี่ยมันยังไปได้อีก นานเลยแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเกินไปก็ถือซะว่า เป็นโอกาสดีแล้วกันนะครับที่ทุกคนได้ ผมคิดว่าหลายคนก็ได้เคลียร์ใจกับตอเรสกับสิ่งที่เขาทำให้ ให้กับสโมสรนะครับโดยเฉพาะความทุ่มเทที่เขาลงเล่นสิ่งต่างๆที่เขาพูดถึงสโมสร Liverpool นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะ เกมเมื่อวันเสาร์นี้หรอกนะแต่ว่านับตั้งแต่เขาย้ายไปอยู่กับ เชลซีแล้วก็ช่วงชีวิตของเขาก็ไปอยู่กับ เอ ซี มิลานไปแอตเลติโกมาดริดอีกครั้งหนึ่งหรือว่าไปเลิกเล่นที่ญี่ปุ่นกับซางานโทสึเนี่ยเขาไม่เคยพูดจาที่ไม่ดี กับ Liverpool เลยนะครับพูดในมุมมองที่ให้เกียรติอยู่เสมอนะแล้วก็ เมื่อเกมเมื่อวันเสาร์เนี่ยเขาบอกเขาเริ่มเป็นตะคริวตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบแล้วนะด้วยสภาพร่างกายของเขาเขาก็เลิกเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าเขายังอยากยิงประตูเขาก็ยังอยู่แล้วก็ได้รับโอกาสจากสเวนโกเล็กสันก็ให้อยู่ต่อจนยิงได้ได้นะครับสุดท้ายก็ทำประตูได้จริงๆก็เหมือนความฝันเลยนะตอนนี้ก็ทุกวันนี้ก็ติดตามผลงานของตอเรสได้นะครับเขาเป็นโค้ชละเป็นโค้ชทีมเยาวชนอายุไม่เกินสิบเก้าปีของแอตเลติโกมาดริดนะครับสโมสรที่สร้างเขาขึ้นมานะครับ ยังอยู่ในความทรงจำของของของพวกเรานะแล้วก็ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ยินดีต้อนรับจริงๆแล้วปี สองพันสิบห้า ที่เขากลับมาเยือนแอนฟิลด์อีกครั้งใน ในทีมเพื่อนเจอหลาดเนี่ยในชุดออลสตาร์เนี่ยเขาก็ได้รับเสียงปรบมือนะนะครับแฟนบอลก็ปรบมือให้นะจริงๆแล้วก็เชื่อว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยความเจ็บช้ำความเจ็บปวดเนี่ยมันก็หายไปละนะ แล้วตอเรสยืนยันนะครับว่าเขาจะมาอีกให้ได้นะบอล legend เขาจะมาให้มันทุกปีเลย <laughs> ติดใจนะครับเอาละก็ถือว่าเราคลายปมในใจของเขาไปด้วยกันนะครับสำหรับ Fernando Torres แล้วก็ เรียกว่า welcome back นะต้อนรับเขากลับคืนสู่อ้อมกอดนะครับสำหรับ Fernando Torres หนึ่งในนักเตะที่แฟนบอล Liverpool เนี่ยรักที่สุดเลยนะครับเอาละวันนี้ก็คงจะถูกใจสำหรับใครที่เป็น แฟนตัวยงของ Fernando Torres นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ